มานะฮะ คือเมื่อกี้ stream มันหลุด ก็จะเป็นที่เน็ตแหละ เปลี่ยนมาเล่น อาร์ วี แทน อืม ร้อนมากเลยอะ อ้าว ไม่เปิดไมค์อะ
อะไร
ไม่เปิดไมค์
รอแกเข้าอยู่เนี่ยเชิญเพื่อน
ก็กำลังเข้านี่ไง เมื่อกี้ stream หลุด โอ้โห ตกใจเลย
สรุปฟังสองอย่าง
ใช่ อืม
ฟังแกฟังพี่นะ
เอาพี่แกเล่นด้วยเหรอ
เออฮะ
โอเค
ไม่ได้
โอ้ เน็ตไก่มาก ใช่ สตรีมใหม่เมื่อกี้มันหลุด คือไม่ได้ stream นานมาก
พิมพ์เอาเหรอ
ไม่ ฉันไม่เปิดไมค์นะ
ได้ได้ได้
สวัสดีครับ เล่นตัวอะไร เล่นตัวอะไรดี เล่นอะไรดี อืม เดี๋ยว โอเค เล่นซับดีกว่า <laughs> เล่นเฮเลนนี่แหละ
หรือเล่นหยาดดี
อย่าเปิด อย่าเปิด เปิด ปิด ปิดไม่ดิ
หยาดดีไหม
หยาดดีไหม
ฮะ
เล่นหยาดดีไหม
เล่นหยาดดีไหม
เออ stream อยู่ กินไหมก็คิวโชว์เลย
เร
เออโห
แล้วนะ
จริงๆ อยากเล่นลุยอ่ะ แต่เล่นตัวนี้ก็ได้ไม่เป็นไร อย่าแบบ เอาไปคอมโบกับ หืม
ใคร carry
ไม่มี อ๋อ ไม่รู้
ก็ไม่ใช่ carry พูดผิด
เมดไม่มีเมด
อาเมด
ครับ
เรียบร้อย ไม่มีเมด โอ้กาลีเวน สวยเลี้ยว ฉันจะกันไหวไหมเนี่ย เจออ้อยอีก โอ้ยเชดอีก โอ้โห
ไม่น่ารอด
ฮะ
ไปเราเรา
อ้อยออฟ แพนด้าป่า
อ้าว มันป่า
เป็นไรอ่ะ
ค่อยป่าไม่
เป็นไร เป็นไรไม่รู้ เป็นไรอ่ะ แบบ หลุดหรืออะไรยังไง น้องใน stream บอกเป็นไรไม่รู้ ลองลองเข้ามาดูให้หน่อยดิ
ได้
เออไม่เป็นไร เล่นเล่นก่อนเล่นก่อน เดี๋ยวฉันจัดการเอง เออไม่ได้อยู่ในแรงค์ฮะ
แต่ไม่ได้คนละแหละ
จะเปิดไมค์สองตัว
ใช่
โอ้ยเน็ตกระตุก เน็ตปิง เขาจบล่าง
จ้ะ
ก็บอกอะ บอกไม่ได้เหรอ อืม นี่ก็ยังจะสู้เนาะ
กาลีต้องจะเล่น
อืม คือถ้าเล่นอยู่อาจจะไม่ได้อ่านไอ้คอมเมนต์นะ เพราะว่ามันต้องมีสมาธิกับการเล่นเกม
เดี๋ยวอ่านให้
แกสามารถแยกประสาทได้ด้วยเหรอ
ใช่แยกคำศัพท์ได้
โอ้ยฮายาเตะ โอ้
เรื่อง
ยฉันละปวดหัวกับฮายาเตะจริงๆเลย นักเลือดนักสู้ ไปแล้วจ้าเพียนเร็ว
โซนมังกรหน่อยโซนมังกร
คิดว่าตอนนี้ฉันทำอะไรได้บ้าง
ทำได้ทุกอย่าง กำลังไปเอากำลังไปเอา
เลนบนมีสี่คนอย่าเพิ่งขึ้นมาเอา เลนบนมีสี่
มันไม่เติมนะ วิ่งหนี
ปวดหัวกับพยาเตะ <coughs> โอ้ย
เอาเลย โอ้กดอันติเฉยอะไร
โอ้ยน้อเลือดนักสู้นี่มาจากไหนกัน
โอ้ยกาลีเหลือนิดเดียว
อ๋อ ไม่ใช่แค่กาลีฉันก็ด้วยเหลือแค่นิดเดียว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว รอด
ลึกเลย
รอด
แวนเข้าก็ลึกเลย
อะไรวะ
นี่บุกป่าเหรอ มาแล้วจ้ะ อ้าวแวนฟิกเหรอ ก็ว่าอยู่ทำไมไม่เห็นแวนกัน บอลเลนเย่ เย่เย่เย่บอลเลนเย่
อืม อ่าฮะ เกมนี้มันเล่นได้ไม่เต็มที่อ่ะ เพราะว่าแบบมันต้องมานั่งกันฮายาเตะ แล้วคือฮายาเตะเป็นคนที่เลือดนักสู้มากตอนเนี้ย ฉันไม่รู้ตอนนี้ฉันต้องการฮายา ฉันต้องการทั้งฮายาฉันต้องการทั้งแกเนี่ย สวย สวย เอ้ยไม่สวยแล้วว่ะ เริ่มไม่สวยแล้วว่ะ อืม เอ่อตอนนี้อยู่แรงแพทนะฮะ อยู่แรงแพทแต่เพื่อนไปแรง ไอโฟแรงอะไรนะ โฟ ฮัลโหล อ๋อลืมไป โฟอยู่แรงอะไรนะ
คอมคอม
คอม
ลังคอม
เอ่อเพื่อนอยู่แรงคอมตัวเองอยู่แรงแพท <laughs> ให้เพื่อนแบก บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะเจ้าอ้อย อ้อยอยู่ไหนอ้อยอยู่ไหนป่ะ
สวัสดีครับ
แวนกายภาพแน่เลย เจ็บอะ
กายภาพ
เจ็บมากเลยโอ้ย ปวดหัว โอ้ยโดนอ้อยอายาเตะหนีไป ไม่ต้องหันกลับมาอีก อุตส่าห์กันให้ อายาเตะหนีไป พี่แกพิมพ์ว่าอะไรอ่ะ ก็ไม่อะไรอ่ะ ก็ไม่อา
ครับ
บอกบอกให้มา ก็ไม่มา อ๋อ ตอนนี้เน็ตทั้งปิง คือแบบ ตอนนี้คือรู้สึกว่ามันทำอะไรไม่ได้เลย เอาลูอี้มาน่าจะทำอะไรได้เยอะกว่านี้
เฮ้ย
ไอโฟมานี่มานี่
ไว
มานี่ เดี๋ยวฮิวให้ เอ้า ช่วยด้วย ช่วยด้วย กดอะไรไม่ได้เลยเมื่อกี้ เฮเลนมันเดินช้าหรือว่าเน็ตฉันช้าเอง
เน็ตช้ามากกว่า
โอเค
เฮเดนมันก็เดินปกติ
เฮเลนไม่ มันไม่ได้เดิน
ฉันว่าเน็ตแกค้าง
เอ่อ ไม่สบายฮะ เสียงมันก็เลยประมาณนี้แหละ
ไหนว่าอ่านเมนไม่ทัน
อ๋อ เปิดอีกเครื่องหนึ่ง มันทำอะไรไม่ได้เลย อายาเตะถอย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 
ดีนะเล่นซับ ถ้าไม่เล่นซับโดนด่าแน่
อืม <coughs> โอ้ยเสียง
โอ้มันได้อ้อยแล้ว
สวย
ตามไม่ทัน แย่
ไปก็ได้ช่วย อันนี้มาสตรีมแป๊บเดียว คิดว่าเกมนี้เราจะชนะไหม
ชนะ
คือ คือโอกาสชนะมันมี ถ้าถามว่ามันมีไหมมันมี
ถอยถอย
ก็คือเลนล่าง เลนล่างมันพอชนะ น่า น่าเอาตามตรงมันพอถูๆไถๆชนะไปได้ แต่ว่าไอเลนอื่นเนี่ยมัน มันไม่ไหว
บ้า
เฮ้ย
อีบ้าต้องจะเว
เดี๋ยวมึงก็ตึงแล้วเนี่ย
ฮิวหน่อยฮิวหน่อย
อ้าว โอเค มัน มันฮิวได้ไม่เยอะอะ มันฮิวเลือดไม่เต็มอะ
เออฮิวกับบุญนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเอานะเอ้ยมันเอามังกรแล้ว มันเอามังกรมันเอามังกร ต้องลาต้องลา เมื่อกี้เราได้มังกรปะ carry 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 หนีไป
เอาของ
โอ๊ย
An enemy has been defeated.
ถึงอยากจะบ้าตาย
Been defeated.
ตีป้อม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  โอ้ my god ข้างล่างมันเยอะซะเหลือเกิน
Your tower has been destroyed.
ตอนนี้เลือกไม่ถูกเลยว่าต้องไปเลนไหน โอเค ไปเลนบน คิดดูนะ เอาเฮเลนมาเนี่ย เอออะไรนะ เอาเฮเลนมาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเอาเฮเลนมานั่งเคลียร์ creep เพราะคนอื่นไม่ไปเคลียร์
โอ้อ้อยหนีได้
มันออกตัดเลื่อนมาปะวะ โอเคยังไม่ออก support ผู้ที่ support ผู้แสนอ่อนแอจะต้องมานั่งเคลียร์ creep แล้วมานั่งเจอแพนด้า กูหนีแล้วจ้า ขอโทษครับ ขอโทษครับพี่ ผมไม่ทำอะไรพี่โกรธมาครับ ผมจะตุยแล้วครับ ผมขอโทษครับ ผมขอโทษครับพี่ พี่จะไล่ผมยันบ้านไม่ได้นะครับ พี่จะไล่ผมยันป้อมเลยนะครับ <coughs> โอ้ รู้สึกว่า โอ้ย เสียงไปหมดเลย
An ally has been defeated.
<laughs> กำลังจุ่ม อยากเล่นมินนะ
มีคนเดียวเหรอ
ฮะ
มีคนเดียวเหรอ
อะไร ไม่รู้ เอ้ย ป้อมแตกแล้ว เริ่มได้เปรียบแล้วว่ะ
ไปไหนอ้อยอ้อยไปไหน
ไอ้จุกไอ้จุก
อ้อยมานี่เร็วอ้อยอ้อยอ้อยมานี่
เอ้ย แพนด้า
อ้อย
หมาแพนดี้
โอ๊ยเหลืออันติทีไม่หนีกันหรอก
ทำไมกูต้องมานั่งเคลียร์คนเดียววะ เบื่อ เนี่ยโซนให้อยู่เนี่ย รู้สึก ชีวิต ต้องมัน
อุ้ยตกใจ
เป็น support ที่ต้องมานั่งเคลียร์ creep
อ้อยมาเร็วอ้อยอ้อย
เพราะว่า มันไม่มาเคลียร์กัน ก็เลยได้เงิน
โอ้ยอ้อย
เอ้ย ฉันมีหน้าที่ต้องฮิวเพื่อน ไม่ อ้าว มันไปไหนอ่ะ อ้าว ไปตรงนั้นซะเมื่อ ไปตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ เอ้า มาเปิดให้ฮิวนี่ก็ไม่มาฮิวกันเนาะ โอ้ยฉันเริ่มปวดหัวกับฮายาเตะ skill ทำได้จ้ะ คุณฟอร์เรนครับ คุณอย่าโยนนะครับ ผมขอร้องคุณละ
อ่ะเลือกกดทันโอ้โหแย่งเขาอีก
อู้ พี่แกเกือบตาย เฮ้ย พี่แกเกือบตายไปแล้ว อืม ฮิวให้ประมาณนี้น่าจะพอแล้ว
ไปไปไป
ขอเถอะไม่ติดลิขสิทธิ์นะ อืม สู้ๆมาฮิวมาฮิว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  ฮิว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 ช่วยด้วยตุยหนี ฮายาติ ฮายาติ
ไปละ
สวย สวย
ลาด อุ้ย
ได้ปะได้ปะ
โอ้โหนึกว่า triple
เวลาห่างเกิน
ห่างตรงไหนวะ
มันห่างกันไปนิดนึง โอเคฉันปล่อยมือแล้วนะ
ยี่เรียบร้อย
เย่อะ เย่อะไปยืนในโบกเขาอะ โอ้
รู้จักหยาบเวอร์ทองไหมครับ
ไม่รู้จักยังไม่เก็บเมกะคิวให้ดูเลย
ต่อจาก